สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับลุงเพียวนะฮะใน Stubbs The Zombie และตอนนี้เอ็ดเวิร์ดก็เข้ามาในตัวเมืองแล้วหลังจากที่เราไปฉี่ที่เขื่อนพันช์โบจนทะลักเ, เมืองตอนนี้ก็โกลาหลเพราะน้ำที่ไหลหลากเพราะฉี่เราฉี่เป็นเหตุสังเกตได้ไม่ยากครับถ้าอย่างนั้นทุกคนไปลุยเป้าหมายของเราตอนนี้นายกเทศมนตรีมาร์ตี้เอ้ยไม่ใช่มอนเดย์มันเกี่ยวอะไรกับมาร์ตี้วะโอ้ริกโอ้ โอ้โอ้ขอกินหน่อยโอ้ อ่ะก็คือเขาอ่าเขาเรียกว่าจับเมียไปคือเมียบอกว่าเฮ้ยแล้วประชาชนล่ะจะทิ้งประชาอ้าวไอ้บ้าแกไอ้บ้าโหดจริงๆนี่มาตอนนี้เราจับทหารจับหัวเสร็จปุ๊บเอ้าเฮ้ยเฮ้ยทหารมันเอ้ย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  โอ้โหมันเตะมือทหารมันใส่หมวกครับคือว่าง่ายมันป้องกันการนี่ป้องกันการโดนป้องกันการโดนเอาแขนมานี่พวกแกแข็งแกร่งแข็งอ๋อพวกแกใส่หมวกนี่เองใส่หมวกป้องกันอย่างนั้นเลยเฮ้ยนี่นี่นี่กินหน่อยกินหน่อยเอาพักพวกก่อนเบลเล่เหรอหมวกเบลเล่เหรอฮะพอพอแล้วเราฮะวันนี้เอาแขนมานี่ แขนมานี่เอาแขนเอาแขนมานี่ เอาแขนมานี่เอาแขนมานี่เอาแขนมานี่ ทุกคนไปทุกคนไป โอ้ยโหดมากเลยด่านนี้คือยากที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องปาแขนไปก่อน ขว้างระเบิดไปแล้ว โอเคเรียบร้อยได้พวกแล้วคราวนี้แหละ เออเอ้ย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  reloading reloading แต่ประเด็นคือเราจะไม่ได้พวกนะสิถ้าเกิดว่าเราจัดการพวกนี้โดยการใช้กระสุนปืน แต่ว่ามันก็จัดการพวกมนุษย์ได้รวดเร็วอยู่โดยการใช้อาวุธที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ฉันจะทำลายพวกแกโดยการใช้อาวุธนี่แหละไปเลยทุกคนไป เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เออเรียบร้อยโอเคเคลียร์ ตายหมดเกลี้ยงไป เรียกแขนตัวเองคืนมาเสร็จแล้วก็ไปกันเถอะทุกคน Follow me follow me saving done น่าจะทางนี้ อ่าทางนี้แน่นอน อ่านี่หวัสดีครับหวัสดีครับหวัสดีครับขอกินหน่อยครับ Civilian ประชาชนอย่าได้วิตกกังวลไป แอดเวิร์ดคนนี้มาช่วยแล้ว ขอแค่เอาสมองของคุณมาถ้าไม่มีสมองไม่เป็นไร เรียบร้อย จำนวนประชากรซอมบี้ของเราเพิ่มพูนขึ้น ว่าง่ายที่นี่เหมือนเพิ่ม stack เลือดแล้วก็ ulti ให้เราแสดงว่าไม่ช้าก็เร็วพวกแกก็คงจะมีเยอะ แต่อ้าวโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่มันแหล่ง อาหารชั้นยอด เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวการกินสมองกันนะครับพบกับเอ็ดเวิร์ดในช่อง YouTube เอ็ดเวิร์ดซอมบี้ ที่ประตู ซ้ายขวาห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย อะไรวะ ห้องน้ำหญิงไม่มีเข้าไม่ได้ เฮ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเยอะเยอะโอ้โหเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้เดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมเห็นผมเห็น กับระเบิดกับระเบิด เออ กับระเบิดกับระเบิด โชคดีนะเรามีระเบิดตับของเราปาไปโอ้โห ดูท่าต้องโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คว้างระเบิดก่อนไอ้คว้างแขนของเราไปก่อน คว้างแขนไปแล้ว เฮ้ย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 เรียบร้อยเข้าข้างหลัง เฮ้ เอาละมา Initiated shoot them shoot this โอ้เยอะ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  เออเรียบร้อยเคลียร์ เฮ้ยไวมากเลยเกมไว คือพอยึดได้นี่เกมก็ไปไวมากเลยใช่ไหมทุกคนใช่แล้วครับแอดเวิร์ดครับ พวกเราเป็นซอมบี้ได้เพราะฉี่แอดเวิร์ดแล้วนะครับโอ้ฉันปลาบปลื้มเมื่อเกินพวกแกเนี่ยอ๋อแน่นอนครับพวกเราเนี่ยตอนที่สำลักน้ำเนี่ยฉี่แอดเวิร์ดเข้าไปในคอครับก็เลยเป็นเลย แต่พวกมันเยอะอย่างนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอือฮือเรียบร้อยระเบิดหัว เฮ้ยแกไปสิไปสิ สงสัยตรงนี้ต้องใช้ ulti ตดหนึ่งที แล้วก็กัดเพิ่ม โอเคสงสัยฉันต้องใช้บริการพวกแกเดินไปโดนกับดักระเบิดก่อนนะเข้าใจไหม โดนระเบิดก่อน โดนโดนอ่าไปเลยไปเลยทุกคนไปเออเรียบร้อย อือหือเรียบร้อย เออฉันมีซอมบี้ฉลาดก็เลยอย่างนี้แหละ พวกแกไปแทนฉัน ขว้างระเบิดไปแล้ว เออ โอ้ย โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ยที่จริงเราน่าจะใช้ซอมบี้ไม่ใช่ดิ คือ นี่มันมีทางลับเด้อ ลับป่ะทางเนี้ย ไม่ใช่ คือเราขว้างแขนไปแล้วก็ แล้วก็จับหัวแล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงพวก trap mine พวกนี้ เอาอ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ยทางโล่งทางโล่งทางโล่งทางสะดวกแล้วทางสะดวกแล้ว เออเออทางสะดวกทางสะดวกแล้วทางสะดวกแล้วครับ ทางสะดวกแล้วเมื่อกี้ เพราะการระเบิดแขนของเรา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้อ้าวเดี๋ยวทุกคนเด็ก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 อย่าเพิ่งฆ่าจะหมอดิ ฉันขอ เดี๋ยวฉันขอจริงก่อนโอเคเรียบร้อยไปเด็กๆอย่ามาตีฉันไอ้บ้านี่ฉันเอง เออเออเด็กๆเด็กๆเด็กๆแป๊บนึงอย่าเดินไปอย่าเพิ่งเดินไป ให้พ่อยิงก่อนลูก ไม่ฟังไม่ฟัง ให้พ่อยิงก่อนให้พ่อยิงก่อนนั่นไง นั่นไงเออให้พ่อเปิดทางก่อนลูกเอ้ยระวังระวัง โอ้ยโอ้ย โอเค ทางสะดวกแล้ว โอเค ซอมบี้เหลือติดเดียวเอง ไปเราเอาทหารเนี่ยยิงไปก่อน เรียบร้อยเฮ้ยวิธีนี้ถ้าเกิดทำตั้งแต่ที่แรกคงไม่เกิดปัญหาหรอกนะแต่ว่า มันเป็นบทเรียน รู้สึกมี sniper อยู่งั้นด้วยจัดการตรงนั้นกัน โอเค sniper แขนหลุดแล้ว เอาเอาตาย โอเค เรามาได้ไกลแค่นี้ ถึงเวลาที่เราจะเฉิดฉาย หาพรรคพวกเพิ่มก่อน อ้าวซอมบี้เพิ่มมา ไหนไหนไหนอ่า เยอะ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 เออเยอะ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 ดีดี อะไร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  มาแล้วทุกคน เรามีเมียต้องไปหา ต้องไปช่วยเมียของเรา เอ้ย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  sneak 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย stealth stealth เอ้ยเอ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะอะไรยิงวะ อะไรยิงมาจากไหนวะ เฮ้ยโอ้กลับกลับก่อนกลับก่อน Rocket Launcher ไม่ได้ไม่ได้ we got rocket launcher mate ข้างในนี้แน่เลย กินกินเนี่ยผมกิน กินเพิ่มก่อน เดี๋ยวอาหารอันโอชะเราอยู่ในนี้ พวกมนุษย์พวกนี้มันออกมาให้เรากินสมองแล้วเพิ่มจำนวน ดีดีพวกแกดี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  อ่าดีดีดี เออเอามาเนี่ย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 กินก่อนกินก่อนเพิ่มก่อนเพิ่มก่อนอ่าเพิ่ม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  ไหนในนี้มีใครไหมครับ ขออนุญาตครับผมชื่อเอ็ดเวิร์ด ผมต้องการสมองของพวกคุณ อ้าวรู้สึกทางมันจะเชื่อมันเลยว้าว เล่นตอนเด็กจำไม่ได้อ๋อแกนี่ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ขว้างระเบิดไปแล้ว อืม แค่นี้เราก็ไม่จำเป็นต้องโดนระเบิด อ่า เราขว้างแขนไปก่อนเลย อ้าวแขนแขนแขนติดแล้ววะ แขนติดอะไร โอ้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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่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  ยิงมันยิงนี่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  เรียบร้อย possess soldier มี เฮ้ยเฮ้ยมันยิงตัวพ่อมันยิงตัวพ่อ โอเคเราจัดการยิง landmine ก่อนครับแต่ถ้าเกิดซอมบี้เรามาตรงนั้นได้ซอมบี้ก็น่าฉลาด เราเดินไปดูก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่นี่ จะเข้าศูนย์ควบคุมละ คิดว่าจะหลบผมได้เลย เฮ้ย นี่ นี่ แหมคนเดียว one man army จริงๆ เออ headshot ตลอด ไหนมีมา เฮ้ย เคลียร์แล้วว่ะโล่ง โอเคถอดไป stand ร่างต้น ปลายทาง <laughs> ดึงเรียบร้อย ไม่มีใครละ ไม่มีซอมบี้แม้กระแต่ตัวเดียวเพราะเราใช้กระสุนยิง เอาละครับเอ็ดเวิร์ดมาถึงข้างใน quarantine zone เสียงอะไรวะโอ้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย ไอ้บ้าไอ้ชั่ว ไอ้อันนี้อันนี้นี่มานี่ เรียบร้อย คือแล้วผมจะหาซอมบี้จากไหนมาตอบโจทย์ตรงนี้ครับ มินาซัง คำว่า gather ซอมบี้แล้วผมนี่ก็ยิงซอมบี้หัวกระจุยหมายถึงยิงคนไปหัวกระจุยแล้วครับ อ๋อนี่ไงตอบโจทย์ ขอบคุณมากครับพวกคุณนี่เองที่ แถลงไข ขอบคุณครับ แหมยินดีเหลือเกินนะครับจ่านะครับ จ่าสิบตรีนะครับปังเดียว มา ถูกป่าวะไม่รู้อะอ้าว ไปช่วยกันทำมาหากินเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตูไป ไปครับไปครับ ไปครับสิบในสิบในสิบมาครับ ประตูครับประตูนี่ครับเปิดเปิดครับ ทางนี้ครับทางนี้ครับ ให้ไวให้ไว มันไปทำงานหรือวะไม่กระเตื้อง ไม่งั้นโดนทำโทษนะ พุ่งเหลา ช้าช้า อีกอีกห้าทีรวมจับคนช้าหนึ่งนายหรือเปล่า ช้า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 ไป ไปทุกคนทุกคนไป ไปเปิดประตู อ้าว ประตูแตกแล้ว เรียบร้อยผ่าน ด่านนี้ง่ายๆเรารถจิ๊บเข้าไปเลยไหม มีนายทหารคนไหนอยากจะขึ้นไหมครับ นี่ครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีแล้วผมว่า ขับฝ่าไปเลยขอบคุณครับ เรียบร้อย เข้าไปหอสมุด destroy ทีบ เข้าไป อ่า
It's absolutely.
มันก็แน่นอนอยู่แล้วที่แกอย่าให้พวกมันเข้ามาในห้องแลบของฉันนี่คือใจกลางของเมืองพันช์โบเลยนะเว้ยของทุกอย่างฉันอยู่ข้างในนี่ไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างตรงนี้ผมจะจัดการลูกน้องของผมจะดูแลทุกอย่างที่สำคัญที่สุดเออไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับตามที่คุณบอกเลยได้ได้เกี่ยวกับตรงนั้นแหละสิ่งพวกนี้เออไอไอไอซอมบี้ที่ใส่ชุดไทยแน่นอนว่าไอตัวนี้จะเป็นซอมบี้ที่แปลกประหลาดหน่อยแกก็รู้นะคืออย่าให้เจ้านี่เข้าไปข้างในนี้เข้าใจไหมผมเข้าใจแล้วครับคำคำสั่งนะครับผมจะไม่เสี่ยงชีวิตคนของผมนะครับเพื่อให้คุณไปเอ่อโดนเล่นแน่นอนครับอืม ดีมากยอดเยี่ยม นี่มันจะบินเป็นโบบาเฟตอีกแล้วเหรอ เอาละเอาละเตรียมพร้อมให้ดีนะ เอาละซอมบี้ใส่สูทอันนี้มันฉลาด โลเกโรเท ตึมเปิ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 ม เซยเซโอเคเรียบร้อย แค่จับได้ โอเคเราจะยิงทหารประชาชนเอ้ยอย่ามาบ้าเอ้ยฉันอุตส่าห์จะเก็บแกไว้เป็นอาหาร เดี๋ยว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 เข้าเข้าเข้ากันเข้ากัน อ่า อ่าจึงจากการข้างบนจัดการจากการบน reloading reloading อะไรวะเอ้ย reloading reloading ไม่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 จะแตกแล้วจะแตกแล้ว โอ้โดนไฟโดนไฟ โดนไฟโดนไฟ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อ้าวตายเรียบร้อย มันยังไงวะ มีผลผลซุ่มยิงขอกินนะครับขอบคุณครับ ใจดีจริงๆ อ่าซอมบี้ตามมาข้างหลังละ โอเค เราต้องหาวิธี เดี๋ยวเราปาแขนขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ยึดเจ้าตัวนี้ก่อน ฮะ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 เฮ้ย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 บ้าเฮ้ย สู้มันสู้มันสู้ มันสู้มันสู้ มันสู้มันสู้ ไปก็ได้ ไม่สิงก็ได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาครับมาครับมาครับ ช่วยครับช่วยครับ คนละไม้คนละมือครับคนละไม้คนละมือดีมากครับดีมากครับ ร่วมแรงร่วมใจร่วมแรงร่วมใจ คนละปักสองปักครับคนละปักสองปัก มีประชาชนมาให้เราได้รับประทานกันอีกครั้ง โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาครับมาครับไปครับไปครับ ไปเปิดประตูไอ้พวกหมอบคานนะไปเปิดประตู นะครับอันไหนมีชีวิตอยู่ได้ไปไปมาไปนู่นไปนู่นไปนู่นไปไป ไป เปิดประตูไปเปิดประตู ทุกคนประตูทุกคนประตู อย่าลืมครับเป้าหมายของเราประตูฮอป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  อย่าแวะกินอะไรครับจบงานนี้มีให้กิน อ่ะ จบงานนี้มีให้กินอยู่แล้วสมองข้างในเพียบ ครับมาอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นอ้าวประตูพังแล้วภารกิจเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อย ทุบมาตั้งนาน ทุบจนโลกจะแตกแล้วเข้ามาแล้ว อืมสัมผัสได้มีกลิ่นเมียเฮ้ยไม่ใช่เมียรถถังฝั่งทนรถหลบทัน เฮ้ย บอลรถถังเหรอ
Catastrophic power grid failure.
Power Grid Fail Failure is Power จะทำขัดข้อง
Failsafe power.
ไม่สามารถที่จะเปิดป้องระบบป้องกันภัยได้ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยครับเฮ้ยแก ไม่มีใครรอดมาถึงขนาดนี้ได้เออกองทัพของฉันจะจัดการแกระเบิดที่นี่แหลกเป็นจุนเออแต่ฉันจะให้แลกเปลี่ยนกันถ้าเกิดว่าแกไป private lab ของฉันได้โดยการไม่ทำลายของแล้วก็ทุกๆอย่างฉันจะอะ อ่ะ โทษทีคือไม่ได้ยิน เดี๋ยวนะมันข้างบน มันนี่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  นี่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  private lab private lab โอ้โหเยอะว่ะ เยอะว่ะโอ้โห ซอมบี้เราเยอะมากบอกเลย นี่มันอย่างกับองค์กรนาซา แต่ว่ามันถึงเวลาที่เราต้องจากกันไปเพราะจบ stage หนึ่งพอดี <laughs> เอาไปนว่าวันนี้ลุงพีกับ Stubbs The Zombie ต้องขอตัวลาไปก่อนครับถ้าเกิดว่าพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะเล่นสดๆแปลสดๆเหมือนสมัยก่อนแล้วก็ว่าได้ถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Stubbs The Zombie เอาล่ะไป ฉันพร้อมละ We are the people of tomorrow. We stand together, raise our hands up higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher.